สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ Rap Alert วันนี้ผมจะต้องขอคั่นการพิจารณาคดีของ Cassie ไว้ก่อน เพราะว่ามีเรื่องที่น่าตกใจเป็นอย่างมากครับผม ล่าสุดทางตัวอัยการได้เบิกตัวพยานคนสำคัญที่มีชื่อว่า Kid Cudi ออกมาให้การในฐานะที่เขาเนี่ยเคยถูก P. Diddy ระเบิดรถอย่างที่เราเคยเล่าไปในคลิปที่ผ่านมาเลยฮะ และเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นมายังไง ก่อนที่เราไปเริ่มกันไปเติมพลังกันก่อนดีกว่าครับ แน่นอนว่าเหตุผลหลักที่ตัว Kid Cudi ถูกเรียกมาเป็นพยานในวันนี้ แน่นอนว่าเรื่องราวที่มันทำให้ Kid Cudi จะต้องขึ้นมาเป็นพยานในวันนี้ มันก็สืบเนื่องมาจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเดือนธันวาคมของปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ Kid Cudi นะครับรถของเขาถูกระเบิดหน้าบ้านของตัวเอง วันนี้ครับในที่สุด Kid Cudi ก็จะขึ้นมาเป็นพยานและอธิบายเรื่องราวทั้งหมดให้ฟังตั้งแต่แรกว่าเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยเขาถูก Cassie และ P. Diddy เนี่ยวางแผนหลอกลวงไว้ตั้งแต่แรกแล้ว Kid Cudi ครับได้ออกมาอธิบายตั้งแต่ความสัมพันธ์ของเขากับ Cassie ที่เกิดขึ้นในช่วงกลางปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ณตอนแรกเนี่ย Kid Cudi ไม่รู้เลยว่า Cassie กับ P. Diddy เนี่ยยังแอบคบหาดูใจกันอยู่ เขาเนี่ยได้พูดกับปากตัวเองเลยว่าจริงๆแล้วเขาเนี่ยหลงรัก Cassie ด้วยซ้ำและเหตุการณ์ที่เขาไม่อยากให้เกิดขึ้นครับก็เริ่มต้นในปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่อยู่ดีๆ Cassie ก็โทรมาหาเขากลางดึกเวลาประมาณตีห้าถึงหกโมงเช้าและได้บอกกับ Kid Cudi ว่า P. Diddy จับได้แล้วว่าเราสองคนเนี่ยกำลังคบหาดูใจกันอยู่ Kid Cudi ครับได้พูดต่อไปว่าเสียงของ Cassie เนี่ยดูเครียดและเป็นกังวลอย่างมากเลย เมื่อ Kid Cudi ได้ยินอย่างนั้นแล้วครับก็เลยขับรถไปรับตัว Cassie เนี่ยไปพักอยู่ที่โรงแรมแห่งหนึ่ง และทั้งสองเนี่ยก็ได้พูดคุยกันถึงความจริงที่ว่าจริง ๆ แล้วตัว Cassie เนี่ยยังแอบคบหาดูใจอยู่กับ P. Diddy ตลอดเวลาที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามครับหลังจากนั้น Kid Cudi กับ Cassie ก็ยังไม่ได้เลิกกันครับเขาทั้งสองคนเนี่ยยังคบหาดูใจและไปเจอกันอยู่บ่อยๆ ถึงขนาดที่ Kid Cudi เนี่ยก็ไปกินข้าวที่บ้านญาติที่บ้านครอบครัวของ Cassie อยู่เรื่อยๆเลยด้วยซ้ำแต่เหตุการณ์ที่ไม่น่าเชื่อครับจะเริ่มเกิดขึ้นในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนครับณเวลานั้นเนี่ย Kid Cudi กำลังไปทัวร์อยู่ที่ต่างประเทศ Kid Cudi ครับไม่ได้อยู่บ้าน แต่เขาเนี่ยถูกโทรมาหาจากคุณแคปปิคอนครับคุณแคปปิคอนคนนี้คือผู้จัดการและก็เพื่อนของ P. Diddy รวมทั้งคนคนนี้ก็ยังเป็นเพื่อนของ Cassie อีกต่างหากครับผมแคปปิคอนเนี่ยโทรมาด้วยเสียงสั่นไหวอย่างมากเลยครับและเธอเนี่ยบอกว่าเธอครับถูก P. Diddy ลากมาด้วย และปัจจุบันครับพวกเขาอยู่ที่บ้านของ Kid Cudi กัน Kid Cudi เมื่อได้ยินอย่างนั้นก็ตกใจเป็นอย่างมากว่าบ้านของเขาถูก P. Diddy บุกถล่มเข้ามาเหรอเขาครับก็เลยรีบขับรถบึงกลับมาที่บ้านพร้อมกับทำอะไรไม่ถูก Kid Cudi ครับได้กล่าวไว้ว่าเขาเนี่ยโทรไปแจ้งตำรวจว่าปัจจุบันมีคนเนี่ยย่องเบา แล้วก็แอบบุกรุกเข้ามาในบ้านของเขาอยากจะให้ตำรวจเนี่ยเข้าไปดูด่วนเลย อย่างไรก็ตามเมื่อ Kid Cudi เดินทางไปถึงบ้านตำรวจก็ไปถึงที่นั่นแล้วแต่ไม่มีใครเหลืออยู่แล้วเว้ยสิ่งที่น่าตกใจที่สุดครับ Kid Cudi ได้กล่าวไว้ก็คือของเนี่ยมันกระจัดกระจายมีของบางอย่างมันถูกเปิดไว้กล้องวงจรปิดนะครับแทนที่มันจะส่องเห็นว่าใครบุกรุกเข้ามามันเหมือนถูกขยับอะกล้องวงจรปิดทั้งบ้านเลยทุกแห่งในบ้านเลยถูกขยับแล้วมันก็มองไม่เห็นเลยว่าใครทำอะไรไว้บ้าง อีกหนึ่งเรื่องที่ทำให้ Kid Cudi มั่นใจได้ที่สุดว่าบ้านของเขามีคนบุกเข้ามาอย่างแน่นอนก็คือหมาเขาครับหมาเขาถูกล็อกไว้ในห้องน้ำ Kid Cudi บอกว่าเขาไม่เคยล็อกหมาไว้ที่ไหนเลยเวลาเขาจะไปข้างนอกเขาก็จะปล่อยหมาให้วิ่งเล่นเหมือนทุกๆคนที่เลี้ยงสัตว์ไว้ที่บ้านนะเราไม่มีทางขังหมาไว้ในห้องน้ำอยู่แล้ว อีกหนึ่งเรื่องที่ Kid Cudi สังเกตได้ก็คือหมาของเขาอะครับหลังจากเหตุการณ์วันนั้นที่เหมือนกับว่ามีใครแอบย่องเบาเข้ามาในบ้านของเขาหมาเขาจะตกใจจะโลกไปหมดเลย Kid Cudi สังเกตได้ว่ามันเหมือนกับว่าหมาของเขาเนี่ยโดนทำร้ายอะไรบางอย่างมานะแต่เรื่องราวที่เลวร้ายครับจะไม่จบลงเพียงแค่สองอาทิตย์หลังจากนั้นครับในเดือนธันวาคมของปี สองพันสิบเอ็ด Kid Cudi ได้กล่าวไว้ว่าในขณะที่เขาเนี่ยไม่อยู่บ้านอีกแล้วอยู่ดีๆครับผมเพื่อนสนิทของเขาก็โทรมาหาบอกว่ารถของ Kid Cudi ที่จอดอยู่หน้าบ้านน่ะระเบิดแล้วก็มีไฟลุกท่วมเลยเมื่อ Kid Cudi ขับปอร์เช่กลับมาถึงบ้านแล้วเขาก็ได้เห็นว่ารถของเขาถูกโมโลทอฟครับปาเข้าไปที่ฝั่งคนขับรถและปัจจุบันมันก็ระเบิดเรียกได้ว่า Kid Cudi ได้กล่าวไว้นะว่าซ่อมไม่ได้อีกเลยครับรถคันนี้หลังจากนั้นอย่างไรก็ตามเหตุการณ์ครั้งนี้ครับจะทำให้ Kid Cudi เริ่มคิดอะไรบางอย่างหลังจากนั้นไม่นานครับถึงแม้ว่า Kid Cudi จะได้ไปเที่ยวกับบ้านและครอบครัวของ Cassie อีกแต่ทั้งสองคนก็ตัดสินใจที่จะเลิกกัน Kid Cudi จะได้กล่าวไว้ถึงครั้งสุดท้ายที่ Cassie กับ P. Diddy กับ Kid Cudi ได้เจอกันทั้งสามคนเนี่ยได้เจอกันครั้งสุดท้ายที่โรงแรมโซโหครับผมเมื่อ Kid Cudi เนี่ยได้เข้าไปเจอ Cassie กับ P. Diddy เพื่อที่จะจับมือกันตกลงว่าทั้งสองคนเนี่ยไม่มีปัญหากันแต่เมื่อ Kid Cudi ครับได้ลงมือถามกับ P. Diddy ว่าแล้วเรื่องรถของผมอ่ะใครจะเป็นคนรับผิดชอบ P. Diddy กลับตอบว่ารถอะไรไม่เห็นรู้เรื่องเลยอ่านี่ก็เป็นส่วนที่ทางอัยการครับได้สอบสวนกับทาง Kid Cudi ในเรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างไรก็ตามมันก็จะถึงเวลาที่ฝั่งตรงข้ามครับฝั่งของ P. Diddy ทีมทนายของ P. Diddy จะขึ้นมาสอบสวน Kid Cudi บ้างแล้วและตัวแทนของทีมทนาย P. Diddy ที่จะขึ้นมาครั้งนี้จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากไบรอันสตีลอดีตทนายของยังเซิร์กที่เอายังเซิร์กออกมาจากคุกได้นั่นเองฮะอดีตทนายของยังเซิร์กที่เป็นคนนำยังเซิร์กกลับบ้านมาได้นั่นเองฮะปัจจุบันครับไบรอันสตีลได้มาเป็นทนายและทีมป้องกันได้มาร่วมเป็นหนึ่งในทีม defense ทีมทนายของ P. Diddy เป็นที่เรียบร้อยแล้วและใครจะไปเชื่อครับว่าทาง P. Diddy ก็จะให้ไบรอันสตีลนี่แหละเป็นคนขึ้นมาสัมภาษณ์พยานอย่าง Kid Cudi เนื้อหาที่ไบรอันสตีลเนี่ยพยายามจะสัมภาษณ์ Kid Cudi ก็จะพูดไปถึงความจริงที่ว่าจริงๆแล้วทั้ง Kid Cudi ครับแล้วก็ P. Diddy เนี่ยถูก Cassie หลอกทั้งคู่เลยเพราะว่าอะไรล่ะจริงๆแล้วในช่วงเวลาที่ Cassie น่ะเลิกกับ P. Diddy และแอบไปคบหาดูใจอยู่กับ Kid Cudi Kid Cudi ครับไม่รู้เลยว่า Cassie ยังแอบมามีอะไรอยู่กับ P. Diddy อยู่เรื่อยๆนอกจากนั้นแล้วครับ Cassie ยังแอบไปมี freak off โดยที่ไม่มี P. Diddy ด้วยนะเออเพื่อนๆ Cassie ครับเลิกกับ P. Diddy ไปกิ๊กกับ Kid Cudi มีอะไรกับ Kid Cudi ยังแอบกลับมามีอะไรกับ P. Diddy แล้วก็ทำ freak off กับ P. Diddy ด้วยนะนอกจากนั้นครับผมเธอก็ยังโทรไปหาผู้ชายขายบริการแล้วก็ยังมี freak off จัด freak off ของตัวเองโดยที่ไม่มีทั้ง P. Diddy แล้วก็ไม่มีทั้ง Kid Cudi นี่เป็นสิ่งที่ไบรอันสตีลนำความจริงออกมาให้พวกเราได้รู้กันครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะพยายาม blame blame ไปว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันคือ Cassie นั่นแหละที่วางแผนหลอกทุกคนและคำถามสุดท้ายครับที่ไบรอันสตีลจะได้จบการสัมภาษณ์พยานอย่าง Kid Cudi ไว้จะทำให้ลูกขุนต้องชะงักไบรอันสตีลครับได้ถามว่า Kid Cudi คุณก็รู้ใช่ไหมว่ารถของคุณที่โดนไฟไหม้อะพอไปตรวจ ดี เอ็น เอ กลับมาลายนิ้วมือที่อยู่ในรถนั้นอ่ะมันเป็นผู้หญิง objection ครับผมถูกคัดค้านครับการถามนี้ถูกคัดค้านไปเพราะฉะนั้นมันน่าสนใจมากเลยนะแล้วผู้หญิงคนนั้นเป็นใครอ่าและหลังจากนั้นครับไบรอันสตีลก็จะจบการสัมภาษณ์พยานของเขาอีกครั้งหนึ่งด้วยคำถามที่ว่า Kid Cudi แล้วคนที่เอาที่อยู่ของคุณไปบอกกับ P. Diddy ให้ P. Diddy มาถล่มบ้านคุณมันคือ Cassie ใช่ไหมล่ะ Kid Cudi ก็ได้ตอบไปว่าใช่ครับนี่แหละครับทุกคนผมบอกแล้วว่าคดีมันเริ่มจะพลิกแล้วเพราะฉะนั้นหลังจากนี้คุณมาดูกันเลยว่าโอ้โห ไบรอันสตีลครับคนที่นำพายังตักกลับบ้านได้จะมาเป็นผู้ร่วมต่อสู้ร่วมกับ P. Diddy เพื่อจะเอา P. Diddy กลับบ้านโอ้แล้วเรื่องที่ Cassie ทำมันเริ่มจะแปลกๆแล้วถ้าเพื่อนๆรู้สึกยังไงกับเรื่องนี้ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยสำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนแล้วเจอกันในคลิปหน้าแกงแกง peace.